คน ตอนนี้ผมมาหาชนะ ผมมาขอบคุณชนะด้วยที่ชนะให้โชค FC ให้พร FC ผมมี จริงๆฝนมันตกนะครับผมไม่ต้องรดก็ได้แต่พอดีผม อยากจะมาให้มัน ชนะ เธอเป็นไงบ้าง ทุกคนคือมันมาตอน2-3 วันแรกอะ ใบข้างบนมันจะเป็นเหลืองๆเนี่ยมันเหมือนแบบมันผลัดใบอะทุกคนตอนแรกผมก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยชนะจะเป็นยังไงมั่งวะจะรอดไหมเนี่ย นึกภาพไหมแต่ตอนเนี้ยใบเหลืองๆหล่นแล้วคราวนี้เป็นใบสีเขียวแล้วเห็นไหมเขียวชอุ่มแล้ว เริ่มผมว่ารากมันน่าจะติดดินเริ่มติดดินแล้วทุกคน โอ้ยชนะ เธอเป็นยังไงบ้างฉัน เอาน้ำให้เธอแต่จริงๆเธอก็คงอิ่มแล้วแหละ น้ำมันเยอะแล้ว จริงๆเพราะว่าดินมันชุ่มแล้วคือฝนมันตกแล้วทุกคน มันไม่จำเป็นต้องรดก็ได้ชนะ อ้าวแหม มีนางนก <laughs> นางนกสองตัวนี้มาคลอง สวยไหมทุกคน <laughs> นี่คืออีสายลับไงทุกคน นะผมทำ <laughs> สายลับไว้ตรงนี้ก่อนเพื่ออีสายลับซอมบี้เขาจะมา <laughs> ชนะ ทุกคน บนชนะมันจะมีงูปลอมนะเพราะว่าผมเอางูปลอมโยนไว้ข้างบนเพราะว่าผมกลัวไอ้พวกสายลับพวกไอ้นกทั้งหลายแหล่เยอะแยะไปหมดเลยมาเพราะว่ามันจับอยู่บนต้น มะขามเยอะแยะเลยอะตอนแรกมันมองจ้องมาที่ชนะ แต่ตอนนี้มันรู้แล้ว <laughs> มันลงมาไม่ได้ทุกคนมันกลัวงู ทุกคนตอนนี้เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอาหินเอาเนี่ยมาลงมันต้องเอาทรายถมมาก่อนครับผมเอาทรายลงก่อน แล้วค่อยเอาหินวางเป็นฉากแล้วก็จะมีปลูกดอกไม้เป็น อาจจะเป็นทุ่งเป็นอะไรทุกคนเห็นปะแล้วตรงนั้นผมก็ต้องเอาหินลงเป็นทางเดิน แล้วก็ต้องก่อด้วยอิฐแดงอีกทุกคนยังไม่มีเวลาเลยยังไม่มีเวลาจริงๆเลยเพราะว่า งานเยอะจริงๆทุกคน คือบางทีมันมีงาน หลายอย่างนะทุกคน เห็นไหมผมพาชมชนะ โอ้ข้างหลังมีแต่ป่าทุกคนตรงนี้ผมจะทำห้องน้ำไงผมก็รออยู่ พอดีบอกช่างเขาเรียบร้อยแล้วตีราคาเรียบร้อยแล้วจะทำห้องน้ำเพราะว่า ผมทำห้องน้ำไว้เวลาเราอยู่ในสวนเนี่ยทุกคนนึกว่าไหมแล้วเวลาเพื่อนมาหรือญาติมาเงี้ย หรือไม่แน่ ในวันข้างหน้า <laughs> FC จะมาเที่ยว ผมก็ไม่มีห้องน้ำรองรับทุกคนตอนนี้มีห้องน้ำอยู่ห้องเดียวอยู่ในบ้านนะเห็นไหม เพราะบ้านหลังเล็กๆเองทุกคน หลังอยู่ เห็นไหม ชนะก็ยิ้มแป้นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ซอมบี้เขานอน ซอมบี้กับลูกๆเขานอนหลับอยู่ ผมเลยไม่อยากกวนเขา ตอนนี้ผมก็เลยพามาดูชนะ ชนะนี่มองมุมไหนก็สวยตอนนี้มันมีไม้ค้ำยันทุกคนเนี่ย ไม้ค้ำยันมันน่าจะออกตอนปีใหม่พอดี3 เดือนนะทุกคนเขาบอกว่า3 เดือนออกที แล้ว คนที่ขายต้นไม้เขาบอกว่าเขาจะมาสอนแต่งนะพอดีวันนั้นผมลงไปกรุงเทพไง ผมไม่อยู่ เขาจะมาสอนแต่งว่าให้แต่งเป็นพุ่มอะทุกคน คือต้นไทรเนี่ย คือผมเข้าใจที่ว่ารากมันเยอะอันผมเข้าใจอยู่แล้วครับผมคือแต่มันอยู่ที่เราบังคับมันแต่งครับผม แต่งต้นมันว่าเราคุมมันอยู่เท่าไหร่ทุกคนรู้ป่ะไหม ที่กรุงเทพผมก็ ที่ผมปลูกผมเห็นที่กรุงเทพไง กรุงเทพที่ผมอยู่มันสวยมาก นะ คนเดี๋ยวเราก็จะแต่งเป็นเหมือนคล้ายๆเห็ดอะทุกคน เป็นเหมือนร่มอะแล้วแต่เราแต่งเป็นรูปหัวใจก็ได้ แต่งเป็นอะไรก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมว่ามัน เวลาผมเห็นแล้วผมอารมณ์ดีอะทุกคนยิ่งอยู่ใต้ต้นมันนะมันมีไอ้เชือกมีอะไรที่เนี่ยมันทำให้เรามีจิตแบบ นิ่งอะบอกไม่ถูกอารมณ์ดี จริงๆนะเวลาผมมาอยู่กับชนะเนี่ยผมรู้สึกอารมณ์ผมรู้สึกอารมณ์ดีเป็นพิเศษอะคือมันไม่เครียดเลยแม้ถึงแม้มันจะมีเรื่องราวอยู่บนหัวเรื่องเครียดอะไรอยู่บนหัวเต็มไปหมดนะ แต่พอมาอยู่กับชนะแล้วรู้สึกแบบ เออชนะเธอ เธอตื่นหรือยังเนี่ย ฉันตื่นนานแล้วพ่อหนุ่ม ชนะไม่อย่าเรียกพ่อหนุ่มเลยเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ฉันตื่นนานแล้วพ่อซอมบี้ แค่อย่างนี้พอใจไหมฉันเรียกอย่างนี้พอใจไหม ได้ชนะเธอเรียกอย่างนี้ก็ได้ ชนะ แล้วเธอหิวไหมเนี่ย ฉันไม่หิวหรอก พ่อซอมบี้ฉันไม่หิวเลยเพราะว่าดินตรงเนี้ยมันดีมากๆเลยฉันน่ะต้องขอบคุณพ่อซอมบี้มากที่ พาฉันมาอยู่โหชนะไม่ต้องหรอกฉันน่ะดีใจจะตายฉันน่ะต้องขอบคุณเธอที่ เธอมาอยู่กับฉัน แล้วแบบว่าตอนแรกฉันก็ลุ้นนะกลัวเธออยู่ไม่รอด คือกลัวไงคือมันแดดด้วยตอนนั้นนะแล้วผมก็กลัวแบบว่า นางจะอันนี้ ทุกคนเห็นไหม ผมลืมบอกไปชนะเขาเป็นผู้หญิงนะทุกคน เขายิ้มเนี่ยเห็นไหมชนะเธอว่าลูกซอมบี้เป็นไง ฉันว่าน่ารักมากเลยพ่อซอมบี้ ฉันเห็นแล้วฉันหลงรักเขาเลย แต่ฉันรู้ข่าวว่ามาเวล จอมละครยิ่งกว่าพ่อมันอีกใช่ไหม พ่อมาวินมันนะ เฮ้ยชนะเธอรู้ได้ยังไง เธอรู้ได้ยังไง อ้าวฉันมองเธออยู่นะพ่อซอมบี้ฉันมองไปในหน้าต่างฉันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลังนี้ ฉันเห็นหมดเลยนะ ไม่ว่าสิ่งดีสิ่งไม่ดีฉันเห็นหมด โอ้ยชนะ เธอนี่แบบสุดยอดเลย เดี๋ยววันหน้าเธอให้โชค FC ของซอมบี้อีกนะ ได้จ้ะฉันจะพยายาม นะ พ่อซอมบี้ ไปละ ทุกคน ตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะมาหนักมากเลยทุกคนดูดิ ดูเมฆดิ คือมันร้อนมาหลายวันเลยทุกคน โอ้โหฝนน่าจะตกหนัก ดูชนะดิ ชนะยัง ยิ้มแป้นอยู่กลาง โอ้ดูทุกคนได้ยินเสียงเม็ดฝนไหมเริ่มมาแล้ว ท่าทางจะตกหนักนะทุกคน อย่าลมแรงนะเพราะว่า ชนะเขายังไม่แข็งแรง ฟ้าแลบด้วย น่าจะตกหนัก แล้วเย็นชื้นๆด้วย นั่นฟ้าร้อง ทุกคนซอมบี้มันกลัวฟ้า ดูต้องปิดหน้าต่าง ชนะ ชนะโอเคนะ ฉันโอเคจ้ะพ่อซอมบี้ ฝนกับฉันน่ะสบายมาก จ้า เธอโอเคก็โอเคนะ งั้นก็ดูแลบ้านด้วยนะ จ้ะพ่อซอมบี้ไม่ต้องห่วงภายนอกหรอกดูแลแม่ซอมบี้กับลูกๆหลานๆของฉันเถอะค่ะ โอ้จ้า แหมก็ลมแรงกันนะ <laughs> ดูเธอดิลมแรงผมปิวว่อนเลยนะ ชนะ ซอมบี้ ฝนมันกำลังจะมาหนูเมื่อกี้ได้ยินไอ้เสียงฟ้าร้องปะ ดังปุ้ม มา ซอมบี้ของตาตื่น อะไร อะไรมาเวล ฝนน่าจะตกหนักอะเพราะว่า หนูว่าไหม เมื่อกี้ทุกคน ผมกำลังเปิดในโทรศัพท์อะพอดีมันมีเสียงในมาเวลมันร้องโอ้ยซอมบี้วิ่งไปวิ่งมา เขาหาไม่เจอไง เสียงโทรศัพท์เธอไม่รู้จักเหรอเทคโนโลยีอ่ะมีจำเรียงมองแล้วหยีตาใส่ผมนิดหน่อย เอาแล้วลูกเธอกินอิ่มแล้วเหรอ คือลูกๆนางกินอิ่มมันเขาก็จะมานอนเรียงอะไรเนี่ยทุกคนดูดิเห็นไหม นอนเรียง มณีจันทร์ ให้มณีจันทร์กับไอ้มาเวลเนี่ยมันเป็นการละครมากมณีจันทร์เนี่ยโหอยากให้ได้วีนนะผมเห็นวันนั้นมันวีนนะ แต่มันน่ารัก แต่สองตัวนี้น่ารักมาก น่ารักที่สุดเลย มีปลอกคอด้วย สองตัวนี้ก็น่ารักคนเขาเรียบๆเขาไปนอนอยู่ตรงกบตรงนั้น ส่วนนี้เป็นตัวโดดๆไม่ยุ่งกับใครฉันขอกินนมอย่างเดียว โอ้มาวิวทำไมมึงน่ารักอย่างนี้วะดูดิเขาท่านอนเขาก็ทำเป็นเหมือนมาวินเลย เนี่ยทุกคน ผมไม่ใช่แบบว่ารักไม่เท่ากันนะแต่มันทำหน้าทำตาเนี่ยดูดิ มาเวล ตัวอื่นเขาก็น่ารักนะคน ก็รักทุกตัวนะ แต่มาเวลเขา <laughs> ดูหน้าเขาดิ โอ้มาเวลเนี่ย นะ ใครมีเสียง ไปแอบอยู่บนกล่อง มึงจะนอนท่าไหน เบาะมันเล็กไง กำลังสั่งมาใหม่น่าจะยาวกว่าเดิมอะซอมบี้ นี่ฉันตั้งใจไม่ใช่ให้เธอตั้งใจให้เบบีไง เดี๋ยวเบาะใหม่มาฉันจะเอาเบาะนี่ไปซัก โถโถโถมาเวลหนูนอนได้แบบ โอ้ดูแขนมือเขาดิ ทุกคน โอ้โห มาเวล ทุกคนมันน่ารักมันน่ารักมากๆเลย ใครเห็นจะไม่หลงรักมันได้ไงมาเวลดูดิ เดี๋ยวเขาก็ทำแบบ แสดงเก่งด้วยดูดิ มาเวล FC บอกว่า ถ่ายแต่มาเวลแหละ เดี๋ยวถ่ายทุกตัวครับเดี๋ยวผมค่อยถ่ายเป็น ทีไอเจาะทีละตัวทีละตัวเลยแต่ตอนนี้เรามา ให้ทำความรู้จักมาเวลก่อนดีกว่า มาเวลลูกมาวิน ลูกมาวินนักการแสดงละคร มันน่ารักเนี่ยมณีจันทร์ส่วนมณีจันทร์คนก็นอนนะมณีจันทร์ ก็นอนหลับอยู่ กระดิกหูหน่อยมณีจันทร์นะ มณีจันทร์มันก็จะเป็นสีขาวสีขาวล้วนนะทุกคน แต่มาเวลเขาจะมีลักษณะที่หน้าผากเขาจะเป็น <coughs> องค์สายฟ้าเหมือนแม่เขา มาเวลนะ จมูกเขาเหมือนฝรั่ง จมูกแดงเท้าแดง ดูดิ มันน่ารักทุกคน เห็นแล้วมัน โอ้ยมัน innocent นะ คือมันบริสุทธิ์นะทุกคนดูดิ เด็กน้อยบริสุทธิ์นะบริสุทธิ์มากเลย น่ารัก ดูแล้วหายเหนื่อยนะทุกคนนะ ดูแล้วมีความสุขอะ